สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Saranya Sangkao รหัสนิสิต หกสี่หนึ่งศูนย์สองศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์สองแปด คณะวิทยาศาสตร์สาขาเคมี วันนี้ดิฉันจะมาทำการทดลองเรื่อง อินดิเคเตอร์ การเปลี่ยนสีของสารละลาย และค่า pH โดยการเทียบสีค่ะ สารละลายที่ใช้ในการทดลอง ไฮเตอร์ น้ำเกลือ และคลีนซิ่ง อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลอง ภาชนะแบ่งสาร แก้วใส่น้ำ อินดิเคเตอร์ ถุงมือยางอนามัย ถาดหลุม และหลอดหยด ในการเตรียมสารละลาย ก็จะนำสารละลายที่จะทำการทดลอง มาแบ่งใส่ในภาชนะที่เตรียมไว้ ในปริมาณที่พอเหมาะ ขณะแบ่งสารจะต้องใส่ถุงมือยางอนามัย เพื่อป้องกันสารโดนผิวหนังของเรา ขั้นตอนการทดลอง นำสารละลายแต่ละชนิดหยดลงในหลุมทั้งหมดสามหลุม หลุมละสามหยด เมื่อหยดสารละลายชนิดหนึ่งเสร็จแล้ว ให้ล้างหลอดหยดด้วยน้ำเปล่า เพื่อป้องกันการปนเปื้อนของสารละลาย ทำแบบนี้จนครบสารละลายทั้งสามชนิด นำอินดิเคเตอร์ทั้งสามชนิดมาหยดลงในหลุมที่มีสารละลายอยู่ หลุมละหนึ่งหยด แล้วสังเกตการเปลี่ยนสี ผล การทดลอง สารละลายไฮเตอร์ หยดด้วยเมทิลออเรนจ์ เปลี่ยนเป็นสีเหลือง pH ระหว่าง สี่ถึงห้า หยดด้วยโบรโมไทมอลบลู เปลี่ยนเป็นสีเหลือง pH ระหว่าง หนึ่งถึงห้า หยดด้วยฟีนอฟทาลีน ได้สารละลายไม่มีสี pH ระหว่าง หนึ่งถึงแปด จะได้ช่วง pH ที่แคบที่สุดคือ สี่ถึงห้า สารละลายน้ำเกลือ หยดด้วยเมทิลออเรนจ์ เปลี่ยนเป็นสีส้ม pH ระหว่าง ห้าถึงสิบสอง หยดด้วยโบรโมไทมอลบลู เปลี่ยนเป็นสีเหลือง pH ระหว่าง หนึ่งถึงห้า หยดด้วยฟีนอฟทาลีน ได้สารละลายไม่มีสี pH ระหว่าง หนึ่งถึงแปด จะได้ช่วง pH ที่แคบที่สุดคือ ห้า สารละลายคลีนซิ่ง หยดด้วยเมทิลออเรนจ์ เปลี่ยนเป็นสีเหลือง pH ระหว่าง สี่ถึงห้า หยดด้วยโบรโมไทมอลบลู เปลี่ยนเป็นสีเขียว pH ระหว่าง หกถึงเจ็ด หยดด้วยฟีนอฟทาลีน ได้สารละลายไม่มีสี pH ระหว่าง หนึ่งถึงแปด จะได้ช่วง pH ที่แคบที่สุดคือ สี่ถึงเจ็ด